เผยลุคใหม่เซนิส ปาลาซิโอส นางงามจักรวาล จากฝีมือช่างแต่งหน้าชาวไทย สวยสะดุดตาในลุคผมยาว ยืนประกบคู่แอนโทเนียโพซิล ก่อนพูดภาษาไทยทักทาย รักนะคะพี่กระเทย ย้อนชมลุคเดิมที่ชาวเน็ตลงความเห็นแก่เกินวัย มาถึงประเทศไทยและออกงานแรกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสาวสวยระดับจักรวาลเซนิส ปาลาซิโอส มิสยูนิเวิร์ส 2023 ชาวนิการากัว ที่ล่าสุดได้มาร่วมงานแถลงข่าว เตรียมจัดงานไทยแลนด์สงกรานต์เฟสติวัล 2024 สงกรานต์มหาบันเทิง โดยรองอันดับ1มิสยูนิเวิร์ส 2023 อย่างแอนโทเนียโพซิลก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย โดยเซนิสก็ได้มาร่วมพูดคุยอย่างเป็นกันเอง เผยว่าชอบชุดไทยมาก ใส่สบาย และอากาศในประเทศไทยก็คล้ายๆกับประเทศของเธอเช่นกัน โดยเธอได้พูดภาษาไทยว่า สวัสดีค่ะ ไทยแลนด์ Hello Universe Hello Thailand ขอบคุณมากๆ ฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้าน ขอบคุณคนไทยทุกคนนะคะ ชุดวันนี้เป็นชุดที่แตกต่างค่ะ ทุกทีจะใส่อีกแบบหนึ่ง แต่ฉันรู้สึกชอบมากที่ได้ใส่ชุดแบบนี้ ฉันไม่ได้เป็นแค่เซนิส ปาลาซิโอเท่านั้น แต่ฉันเป็นมิสยูนิเวิร์ส ดังนั้นต้องเข้าถึงทุกคน แต่วันนี้ได้สวมชุดผ้าไทยแล้ว สวมใส่ได้สบายมากๆเลย เพราะอากาศที่เมืองไทยกับประเทศนิการากัวบ้านฉันคล้ายกันมากๆ และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาเมืองไทย ได้ใกล้ชิดแฟนๆคนไทย แต่นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะ กับเทศกาลสงกรานต์หมายถึงความสนุกสนาน หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ฉันอดใจไม่ไหวเลยค่ะ ที่จะได้เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่แค่ฉันนะคะที่ต้องเปียก แต่ทุกๆคนก็ต้องเปียกค่ะ ส่วนจะใส่ชุดอะไรนั้นจะเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ รอให้ทุกคนมาดูค่ะ ฉันอยากจะเที่ยวกรุงเทพ แล้วอยากจะไปวัดอรุณ เยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง แต่ถ้าทุกคนมีคำแนะนำว่าควรจะไปที่ไหนก็ยินดีมากๆค่ะ และแน่นอนว่าอยากจะไปถนนข้าวสารด้วยค่ะ อาหารไทย แล้วแต่ทุกคนจะแนะนำเลยค่ะ แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าเผ็ด แต่จะยอมยกเว้นให้ถ้าเป็นอาหารไทยค่ะ ขอบคุณเมืองไทยสำหรับความรัก การสนับสนุน ฉันมีความยินดีมากๆ อยากจะพูดกับแฟนๆชาวไทยทุกคน ที่ฉันมาที่นี่ ไม่ใช่มาแค่ในฐานะเซนิส ปาลาซิโอส แต่เป็นมิสยูนิเวิร์สของคนไทยด้วยค่ะ ทั้งนี้เซนิสยังได้พูดภาษาไทยปิดท้ายด้วยว่า สวัสดีค่ะ พร้อมกับยกมือไหว้และบอกว่า ฉันชื่อเซนิส ปาลาซิโอส ขอบคุณค่ะ รักนะคะไทยแลนด์ รักนะคะพี่กระเทย
สวัสดีค่ะฉันชื่อเชนิส ปาลาซิโอขอบคุณค่ะ รักนะคะไทยแลนด์ รักนะคะ ปริกาเตร
ซึ่งต้องบอกเลยว่าการปรากฏตัวของเซนิสในครั้งนี้ ถือเป็นการสานฝันของแฟนนางงามแบบสุดๆ เพราะหลายคนอยากจะเห็นเธอนั้นผ่านการแต่งหน้าทำผมโดยช่างชาวไทยมานานแล้ว และล่าสุดช่างแต่งหน้าชื่อดัง คุณวราพลพิมทชา ก็ได้โพสต์เบื้องหลังการเนรมิตลุคใหม่ให้แก่นางงามจักรวาลคนล่าสุด ซึ่งในภาพจะเห็นได้ว่า Miss Universe 2023 ได้สวมใส่ชุดไทยสีทองสะดุดตา ใบหน้าคมเข้ม ถูกแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เห็นแล้วสบายตาแบบสุดๆ นอกจากนี้ผมของเธอยังถูกเสริมด้วย hairpiece อย่างดี เกิดเป็นลุคผมยาวที่แฟนนางงามไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะช่วงประกวดนั้นไว้ผมสั้นมาโดยตลอด โดยก่อนหน้านี้แฟนนางงามก็สุดทน ต่างก็ลุมวิจารณ์เซนิส ปาลาซิโอส ในลุคที่ออกงานที่ดูแก่เกินวัย หน้าผมไม่ผ่าน เหมือนโดนช่างแกล้ง วอนส่งตัวให้ช่างแต่งหน้าไทยด่วน จะได้ดูจักรวาลกับเขาเสียที ซึ่งย้อนกลับไปลุคของเธอนั้น ได้สวมใส่เสื้อและกางเกงสีชมพู พร้อมกับแต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็ม ซึ่งแฟนๆนางงามกลับลงความเห็นว่า สไตล์ของเธอในวันนั้นดูป้ามาก เห็นแล้วเหนื่อยแทน ขณะที่แฟนนางงามบางส่วนมองว่าเธอนั้น เธอคือยูนิเวิร์สที่มีโครงหน้าสวย และหุ่นดีคนหนึ่ง หากทีมงานสามารถดึงความงามและข้อดีของเธอออกมาได้ ก็อาจจะทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในด้านนี้ลดน้อยลง และสำหรับเซนิส ปาลาซิโอสนั้น สาวงามจากประเทศนิการากัว เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2543 ในเมืองการากัว ประเทศนิการากัว ปัจจุบันเธออายุ 23 ปี เธอสำเร็จการศึกษา ด้านการสื่อสาร และพิธีกรรายการโทรทัศน์ และเป็นตัวแทนในการประกวดมิสยูนิเวิร์สนิการากัวในปี 2022 เซนิสถือเป็นอีกหนึ่งสาวงามมากความสามารถ เธอเป็นทั้งนางแบบ พิธีกรรายการโทรทัศน์ นักพัฒนาชุมชน และเคยเป็นนักวอลเลย์บอล แข่งขันระดับมหาวิทยาลัย แม้ปัจจุบันเซนิสจะทำอาชีพนักแสดงและพิธีกร แต่เธอก็เคยนิยามตัวเองว่าเป็นบุคคลหลังกล้องมากกว่าหน้ากล้อง ที่ผ่านมาเธอมักเผชิญกับความวิตกกังวล อาการเครียดและวิตกกังวลของเธอนั้น จึงเป็นแรงผลักดันทำโครงการชื่อ เข้าใจจิตใจของตัวเอง เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิตอีกด้วย